ครึ้มมาแล้วครับทุกคนนะตอนนี้ครึ้มมาแล้ว ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างครับ ฝนตกกันหรือเปล่า ที่นี่ครึ้มมาแล้ว ครึ้มมาแล้วครึ้มมาแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ